คือสามรอบในหนึ่งวัน มันสนุกอ่าโอเคไม่ถ้าถ้าสนุกก็ดี มันจะได้แบบเสียงตอบรับที่ดีไง พระเอกหล่อ เหรอ อ่าให้ให้เทียบ ให้ถามว่าพระเอก พระเอกในเรื่องหุ่นพยนต์ กับ ตัวหนึ่งเดียวในเรื่องเอาสกายไหนดีกว่าชอบอันไหนกว่า ภูวิน มันก็คนเดียวกันนะ <laughs> ภูวินดีที่สุด ใช่เหรอ จริงนะ พูดแล้วนะ อย่ากลับคำนะ ยิ่งถามทำไมรู้สึกว่าเสียงมันค่อยๆลดลงยิ่งยิ่งเพิ่มความไม่แน่ใจขึ้นเรื่อยๆนะก็นั่นแหละก็ขอบคุณมากเลยนะที่แบบตามทุกผลงานทั้งอ่ะโอ้ช่วงนี้คือ ช่วงผลงานมากองกันจริงๆเนาะก็ทั้ง เพื่อนนายแค่ ครับว่า ครับทั้งเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว เอาสกายหุ่นพยนต์ โอวัตสอง โอ้โห ร้อยฤดูหนาวเออ เนี่ย ลืมหมดแล้วเนี่ย ร้อยฤดูหนาวก็ก็เพราะเหมือนกันเนาะ ก็เป็นก็เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เพราะเหมือนกันเนาะชอบไหมชอบไหม ร้องให้ฟังหน่อย คำหนึ่งไหม ไม่ได้ ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง แต่มันมันร้องคนเดียวอ่ะ หรอ แต่เพลงนี้จริงเราต้องร้องสองคนนะ ได้ร้องพร้อมกันเลย ภาษาภาษาเสียงตัวเองเลย อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ามันจะตลก ให้พี่เมย์ร้องด้วย อ่าอันนั้นก็ตลกอยู่เพราะว่าเราต้องการคนเสียงทุ้ม แค่ข้อนั้นก็ ไม่ได้แล้วอ่า ใจร้องจริงเหรอ คีย์อะไรวะ อีกกี่ร้อยฤดูหนาวท่ามกลางหมู่ดาวส่องประกายบนฟ้า รักที่ให้เธอ ไม่เคยจะจางหายไป ไม่ว่านานเท่าไหร่ เธอจะยังมีฉันที่รักเธอทั้งหัวใจ